Olight i3T EOS Pink Camo นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายที่ซื้อในช่วงเวลาจัดโปรโมชั่นนะครับ ถ้าซื้อนอกช่วงโปรนะครับ ปัจจุบันน่าจะไม่มีขายไปแล้วแหละนะครับ ผมสั่งไป 7 ตัวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาขอซื้อนะครับ ไม่ขาย ไม่ขายนะครับ บอกเลยว่าไม่ขาย ไม่ว่าจะซื้อราคาเท่าไหร่ 4-5 พัน อันนึงนะ 4-5 พัน ไม่ขายนะครับ ยังไม่อยากจะขายตอนนี้ไม่มีอารมณ์นะครับ ก็โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ไฟฉายแต่ละตัวนะครับ ก็คือ มีราคาจำหน่ายในช่วงที่ ปกตินะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงโปรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าบาทหรือว่ายังไงนะครับ แต่ถ้าซื้อในช่วงโปรที่เขาจัดซึ่งหมดเวลาไปแล้วนะ ผมซื้อช่วงปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลาคม 2021 ที่ผ่านมา ตัวหนึ่งนะครับ ราคา 520 บาท นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวไฟฉายเองเป็นสีเวอร์ชันพิเศษ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี ลายพรางสีชมพูนะครับทำในโอกาสพิเศษก็คือรายได้ทั้งหมดในการซื้อไฟฉายแต่ละตัวทั้งหมดนะ เหมือนผมซื้อ 7 ตัวนี้ก็ 3,000 กว่าบาทแล้วใช่ไหม 3,000 กว่าบาทนี้นะครับ เพราะมันตัวละ 520 นี่ใช่ไหม ถ้าซื้อ 10 ตัวก็ 5,200 ใช่ไหมครับ ทั้งหมดที่ซื้อได้เนี่ยรายได้ทั้งหมดนะครับเขาบริจาคให้กับ หน่วยงานหรือว่าเป็นสถาบันมะเร็งเต้านมในผู้หญิง ถ้าซื้อในประเทศไทยก็ของประเทศไทย ถ้าต่างประเทศ international เขาก็บริจาคให้หน่วยงาน breast cancer นะครับ awareness women awareness อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองก็มีไฟฉายรุ่นนี้อยู่หลายตัว แต่ว่าเวอร์ชันชมพูเนี่ยก็เป็นอะไรที่ อยากจะสนับสนุนโครงการด้วย แล้วก็ มันก็เป็นอะไรที่ดูสวยแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ผมไม่ได้ซื้อไฟฉายมาเพื่อเก็งกำไร ไม่ได้ซื้อมาเพื่อ เวลาราคาขึ้น เวลาแบบหมดจำหน่ายไม่มีไปแล้ว แล้วผมจะเอามาขายราคาแพงๆ ไม่มีทางนะครับ ถ้า จะขายก็คงจะขายราคา ปัจจุบันปกติไม่ได้ขายราคาเซลล์นะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าผมขายแบบ 520 เนี่ยผมไม่ขายแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมอุตส่าห์ไปเฝ้าไปตามล่ามา ก็ขายราคาปกติปัจจุบันนะครับ หรือไม่ก็สมมติถ้ามันเป็น 700 ผมอาจจะขาย1,000อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าบอกเลยว่าไม่ขายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กใช้แบตเตอรี่ 3A นะครับ Triple A ซึ่งในช่องก็มีรีวิวไปหลายสีมากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะเอามาเทียบให้ดูตอนท้ายคลิปถ้าไม่ลืม ตัวนี้เป็น Slim EDC flashlight คือบางแล้วก็เป็นไฟฉายพกพาขนาดเล็ก นะครับ แบบนี้เป็นรูปโบชมพูก็คือเป็น Breast Cancer Charity นะครับ แล้วก็ด้านหลังมีรายละเอียดอยู่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ แกะมาข้างในจะเห็นว่าตัวไฟฉายเนี่ยเป็นไฟฉายขนาดเล็กที่สวยมากๆเลย ลายของเขาสีของเขาเนี่ยดูหวานสมผู้หญิงมาก แล้วผมซื้อมาทำไมตั้งเยอะแยะตั้ง 7-8 อันนะครับ ถ้ามีโอกาสจะซื้อก็คงซื้ออีกนะ ผมก็รู้สึกว่าผมอยากสนับสนุนองค์กรเขานะครับ อีกอย่างนึงมันก็เป็นไฟฉายที่ สีน่ารักมากเลยในอนาคตผมอาจจะเอาไว้แจกเพื่อนผมแจก ใครที่ผมอยากจะให้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็หมดไปแล้วไม่มีไปแล้วนะครับ หายากด้วย ในกล่องให้มาจะมีแบตเตอรี่ติดตั้งมาในตัวไฟฉายพร้อมคู่มือนะครับแนะนำในการใช้งานก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเลย ไฟฉาย body ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอย ตัวนี้ก็ anodize นะครับ เป็นลาย camo ซึ่งสีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้กรรมวิธียังไงนะครับ ใช้เครื่องปริ้นลงไปหรือว่าชุบอะไรนะครับ แล้วก็ทำการ anodize เคลือบผิวไว้ซึ่งดู สวยมากเลยนะครับ หวานมากเลย ตัว ด้านหน้าเป็น gasket หรือว่าตัวกันน้ำและฝุ่นละอองสีดำ บวกกับ LED ที่มีการควบคุม pattern แสงด้วยการใช้ Total Internal Reflection Lens หรือว่า TIR Lens ซึ่งเป็นเลนส์ที่ใช้ทั้งกระจายและควบคุมแสงในเวลาเดียวกัน ตาม pattern ที่เขาต้องการ ซึ่งไฟฉายรุ่นนี้ไม่ได้เป็นไฟฉายพุ่งแต่อย่างใดนะครับ เป็นไฟฉายแสงค่อนข้างกระจายฟุ้งๆหน่อย ใช้งานระยะใกล้กลางเพราะตัวมันเล็กนิดเดียวนะครับ ส่วนหัวจะมีชื่อรุ่นนะครับ i3T EOS EOS เนี่ยผมไม่แน่ใจมาย่อมาจาก Electronic Optical System เหมือน Canon EOS หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ส่วนคลิปด้านข้างก็จะมีความพิเศษกว่ารุ่นธรรมดาด้วยมีการยิงเลเซอร์บอกไว้เลยว่าเป็น Breast Cancer Awareness ก็คือเป็นโครงการนะครับ สำหรับ เรื่องของโรคมะเร็งนะครับในผู้หญิงนั่นเองนะครับมะเร็งเต้านมนะ breast ที่แปลว่าทรวงอกนะครับ cancer คือมะเร็ง awareness คือเหมือนเป็นการเฝ้าระวังอะไรแบบนี้ นะครับเป็นการดูแลเป็นการเฝ้าระวัง ส่วนด้านข้างก็จะมีลายกันลื่น ซึ่งรุ่นนี้จะใช้วิธีคือสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมแบบใหญ่สลับเหล็กนะครับ ลาย camo ทำออกมาได้สวยจริงๆเลยนะครับ งานดีมากๆ แต่ละอันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ คือตำแหน่งของสีปริมาณของสีแล้วก็ เขาเรียกว่าการกระจายตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีอันไหนเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ไม่มี ส่วนคลิปเป็นคลิปแบบ two way ซึ่งผลิตด้วยสแตนเลสทำสีดำนะครับ คว่ำลง bezel down หรือว่าจะใช้แบบ bezel up เหน็บหมวกแก๊ปได้นะครับ แล้วก็ท้ายมีสวิตช์ขนาดใหญ่เป็นสวิตช์พลาสติก แล้วก็มียางกันลื่นสีดำนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูข้างใน ตัวนี้แถมแบตเตอรี่ alkaline Triple A หรือว่า 3A มาให้ด้วย ท้ายมีสปริงโหลด สีทองมี O-ring ติดตั้งมา แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ alkaline นะครับ ขนาด 3A LR03 แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ใช้งานดู สั่งงานก็ใส่ตัวไฟฉายกับแบตเตอรี่กลับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุนฝาท้ายนะครับ เข้าไปในลักษณะนี้โดยการควบคุมการใช้งานของไฟฉายตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เมื่อใส่สุดแล้วแตะติดนะครับ ปล่อยดับที่ระดับ low กด tap แล้ว tap ครั้งที่ 2 จะเป็น high แล้วคลิกเพื่อเปิดค้างนะครับ หรือว่าจะเป็น tap ครั้งแรก low tap ครั้งที่ 2 high ก็ได้นะครับ ปล่อยมือก็ดับ tap คลิกก็จะเป็น high ซึ่งไฟฉายจะเป็น low reset ก็คือปิดไปเปิดมาใหม่ทุกครั้งจะเริ่มที่ low สุดเสมอนะครับ เริ่มที่ต่ำสุดเสมอ มีความสว่าง run time นะครับ อยู่ที่ระดับความสว่างต่ำหรือว่าระดับ low reset เนี่ยอยู่ที่ 5 lumens นะครับ run time อยู่ที่ 12 12 เมตร12 16 ชั่วโมงนะครับ ระยะส่องอยู่ที่ 12 เมตร ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ส่วนระดับ High นะครับที่ 180 lumens นะครับ อยู่ที่ 60 เมตร run time อยู่ที่ 21 นาที เมื่อใช้แบตเตอรี่แบบนี้ แต่ถ้าใช้ rechargeable ที่เป็น AA ความดัน 1.2 โวลต์ หรือว่า 1.5 โวลต์นะครับ ก็ใช้งานนานขึ้นไปอีก เพราะว่าความจุของแบตเตอรี่ rechargeable มันนานกว่านะครับ ค่า Candela ของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ 900 Candela Impact ที่ 1.5 เมตร หรือว่าเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ระดับการป้องกันเป็น IPX8 นะครับ แสงไปได้ที่ 60 เมตรไกลสุด น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ หนักเพียง 41 กรัมเท่านั้นนะครับ 10 41 กรัมเนาะ 1.45 ออนซ์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แตะติดที่ low ปล่อยดับ แตะแตะครั้งที่ 2 นะครับแตะติด แตะติดปล่อยดับ แตะแตะ2ครั้งนะครับ แตะติดปล่อยดับเนาะ แตะแตะแตะนะครับ ก็จะเป็นการสลับระหว่าง low high นะครับ 5 lumens 180 lumens นะครับ จะเอาอะไรก็คลิกลงไปนะครับ แต่ว่าแสงจะเป็น low reset ทุกครั้งที่เปิดมาใหม่ ไม่มีstrobe ไม่มีอะไรให้ซับซ้อนเลย นี่คือ Olight i3T Pink Camo นะครับ Breast Cancer Awareness เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นๆกันในซีรีส์นะครับ โอเคนะครับ ในซีรีส์เขาดำผมมีแต่ไม่มีมาโชว์เพราะว่าแม่ผมใช้อยู่นะครับมาม่าใช้อยู่ สีฟ้านะครับที่เป็นตัวพิเศษรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้ ส้มนะครับก็เป็น limited อีกตัวที่ผมได้มาตอนนี้มีส้มอยู่ 4 ตัวนะครับ ซึ่งก็ซื้อมือ 2 มาบ้างอะไรบ้าง มือ 2 มาถึงซื้อต่อเขามานะครับ นี่เป็น copper เมื่อก่อนผมมี 3 ตัวนะครับ แต่ว่าแลกไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว ตัวนี้แพงมากเลย 4,500นะครับ ขนาดว่ามือ 2 นะ โคตรแพงเลย ทองแดงนะครับ อันนี้แต่มัน tarnish แล้วมันเลยดำ ตัวนี้เป็น brass นะครับ ทองเหลือง ก็จะออกเหลืองๆ ไม่เหมือนทองแดงนะครับ สีจะต่างกันหน่อย แต่ถ้า tarnish แล้วก็อันนี้ผมพ่น EDCI ไว้นะครับ มันก็เลยไม่ค่อย tarnish เท่าไหร่ Green นะครับ OD Green สีเขียวขี้ม้า Desert Tan นะครับ เป็น limited แรก ๆ เลย Desert Tan มีหลายตัวด้วยนะ แล้วก็จะมีไทเทเนียมนะครับ เป็นวัสดุไทเทเนียมอลลอยเลย สเตนเลสยังไม่เห็นนะครับ Red แดงนะครับ แล้วก็ Pink Camo กับ Sky Camo นะครับ ในซีรีส์ผมไม่แน่ใจว่ามันยังมีตัวอื่นอีกไหมที่ผมยังไม่มีอย่าง camo สีอื่น วัสดุอื่นยังไม่มีหรือเปล่า ไม่รู้เลยนะครับ ไม่แน่ใจ ม่วงมีหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ Olight i3T EOS นะครับ Pink Camo Limited Edition นะครับ Breast Cancer Awareness นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรีวิว แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ HEBI RAIDEN out.